ดูซิว่ามันจะน่ากลัวแค่ไหน เขาบอกว่าหลอนดี แมปปริศนาและน่ากลัวว้าว แนวเนื้อเรื่องไขปริศนาวิธีการเล่น ค้นอ่านข้อความที่กำหนดตามหากุญแจหรือชิ้นของต่างๆ เพื่อไขความลับปริศนานั้น คำว่าหนาไม่มีหอหีบนะจ๊ะ เริ่มเกม ไป แล้วนี่ใครล่ะเนี่ยไอตูน สวัสดีไอตูน ไอตูนนี่คือใครวะ ปาหนู เฮ้ย อะไรอ่ะแมงมุมเหรอ มีเครื่องหมายคำถาม แมปแนว
ไอตูนออกเลย
ไขปริศนาเดินตามเนื้อเรื่องแนะนำคนละคนเดียวคนเดียวจะดีกว่า
พี่
อ๋อทำไมจะเล่นสองคนแล้วมีอะไร ไม่เห็นมีอะไรเลย ลิฟต์ โอเค สิ่งนี้ไม่มีอะไร <coughs> โมนาลิซา
เปิดได้ไหมตรงนี้ไม่ได้
ใช้ได้ใช้ได้ทำมาดี
มีคอมพิวเตอร์
นี่ผีเหรอ มันหายไปแล้ว แค่นี้เหรอ พี่ไปมั่วค่ะ เราเจอประตูสีแดงค่ะหนู มีเครื่องหมายคำถามด้วย G B ตามหาคีย์การ์ด ข้างในใช่ไหม มีคอมพิวเตอร์ หนูเราต้องหาคีย์การ์ดค่ะ GB นี่คืออะไรเข้าได้ไหม ห้องน้ำเหรอ อุ้ยนี่มันทางเดิมเรานี่ นี่มันจุดเริ่มต้นเลย
ห้องนี้มืดจังหนูมองไม่เห็น
นี่เหรอ เป็นกำแพงใหญ่ๆสีดำ
หรือว่าคีย์การ์ดจะอยู่กับพนักงาน อุ้ย ตกใจ
หนูใช้ดาบเหรอคะ
ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นดาบเหรอหนูกดอันที่สองนะ
ไม่เห็นมีอะไร อ๋อ เอาไว้ต่อสู้เหรอ ไม่มีคีย์การ์ดอยู่ที่ไหน ตามคอมนี่หรือเปล่านี่คีย์การ์ดนี่ใหญ่ๆนี่
อุ้ยใช่ด้วย
นี่ไงพี่ได้แล้วปะ ทางไหนคะ ปะเราได้คีย์การ์ดแล้ว แล้วยังไงต่อ
เอาไว้ตรงสีอันนี้เปล่า
กดไม่ได้ ไม่รู้ว่ามันคือคีย์การ์ดหรือเปล่าหนู คีย์การ์ดเปิดห้อง ไม่ใช่ห้องนี้เหรอ พี่เปิดไม่เป็น อ๋อนี่ไง พอคลิกไปแล้วมันโดนเครื่องหมายอะไรเอ่ย คอมพิวเตอร์หนูลองกดไหมคะ แล้วไงต่อ
กำลังดาวน์โหลด
เดี๋ยว
ไม่รู้ดาวน์โหลดอะไรค่ะ คอมอุ้ยอุ้ย เดี๋ยววะ
งอ ตามฉบับหนังสยองขวัญ
โอ้ตัวอะไรน่ะไฟก็ดับด้วย เออมันมีให้อ่านวะพี่นิกมีอ่านไหม
ไม่มีค่ะ
ไปที่ห้องเก็บของเพื่อซ่อมไฟ
ห้องเก็บของเหรอ
ใช่ไปที่ห้องเก็บของเพื่อซ่อมไฟ ห้องเก็บของ เหมือนตอนที่เรามาตอนแรกอะ
นี่มันลิฟต์ อ๋อเราต้องซ่อมไฟเพื่อขึ้นลิฟต์ เข้าใจละ นี่เหรอ นี่ใช่ห้องเก็บของไหมคะ
มืดมากเลยค่ะพี่นิกหนูต้องเดินตามพี่นิกอะ ห้องแรกที่เรามากัน หนูก็จำไม่ได้ว่าตรงไหนที่มันมีน้ำหนามอะจำได้ไหม
อืม ไม่เลย ตรงนี้ไม่น่าใช่ ดูแผนที่ไม่ได้ด้วย
อืม จำได้ว่าเราผ่านไอ้นี่ไหม ไอ้เมลซ่าอะไรเนี่ยรูปปั้น
โมนาลิซานี่ไง เหมือนมีลิ้นชักอันหนึ่งมันเปิดอยู่ค่ะ
นี่ไหมเรามาจากทางนี้ไหม
เนี่ยหนู ทำไมลิ้นชักปีนได้
นี่นี่พี่นิก
ไหน
ตรงนี้มันเขียนว่าห้องเก็บของ
อ๋อนี่มันจุดเกิดแล้วนี่นะไปเข้าไปค่ะ
ไม่กล้ากลัวมันมืดอะ
ตัน
ไปที่ห้องเก็บของเพื่อซ่อมไฟ
โอ้โหซิกแซกซะ นี่มีกุญแจเสียบอยู่
โอ้ เหมือนไฟ
แค่นี้เหรอ
ดูเหมือนไฟจะไม่ติดแต่ลิฟต์ยังใช้งานได้ทำไมวันนี้เจอแต่เรื่องแปลกละเนี่ยงั้นรีบกลับดีกว่าเสียงอะไรอ่ะ
อ๋อ เรื่องไงมันมาแล้วหนูไป แมงมุมออกมาแล้ว
พี่หนูวิ่งไม่ได้ พี่หนูไปไม่ได้ มันมาแล้ว เงียบ
ทำไมหนูไปไม่ได้อ่ะ
หนูกดไปไม่ได้อ่ะ อ้าว
หนูลองกด B กดอะไรดูสิ เอา
เอ้า ไปไม่ได้อ่ะ
เอา
หนูก็กดถูกนี่หว่า
หนูตายแล้วเหรอคะ โอ้โหมันตามเร็วเลยหนูไปที่ลิฟต์เลยค่ะ
วิ่งไปที่ลิฟต์อยู่ไหนอ่ะ
ทางนี้นี่ มาแล้วหนูมันตามมาเร็วมาก อ้าว
พี่ไปไหนอ่ะ
พี่อยู่ข้างบน
อุ้ย กดตรงไหนเหรอ
นี่ไง
อ๋อโอเค โอ้
แล้วทำไมหนูค้าง
ไม่รู้เหมือนกัน มันเหมือนหนังสยองขวัญอะพี่นิกพอเราหันไปใช่ไหมแมงมุมก็จะมา แล้วเราก็แบบขาก้าวไม่ออกอะแต่เรากดแล้วนะ มันบอกว่าอะไร
มีทางเดียวสินะต้องไป
มาถึงชั้นหนึ่งแล้ว
สถานีรถไฟใต้ดิน
มีทางเดียวต้องไปสถานีรถไฟใต้ดิน มีทางอีกไหมเราลอง
เปิดสวิตช์ไฟ
พี่นี้
ที่ห้องสมุด
ทำไมเราไม่ลองสำรวจที่นี่ก่อน ที่นี่
พี่กำลังอ่านอยู่ ประตู วงจรไฟฟ้าเพื่อเปิดประตู อ๋อโอเค ปิดวงจรไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่เหรอ
ปิดวงจรไฟฟ้าเพื่อเปิดประตู โอเค
ดีนะเมื่อกี้แบบว่าตายอยู่ใกล้ๆพี่นิกอะ
อันนี้เราต้องใช้เลข2แล้วก็เข้าไป นี่
พี่ทำยังไงอะ
คลิกขวาค่ะ นี่ไงแล้วก็เดินเข้ามา
เอ้าติดเหรอ
ฟิงแล้วก็เดินเข้ามาค่ะ
เนี่ย
อ้าว ทำไมหนูติด
แต่พี่ดิกตัวเล็กน่ารักจัง
No นี่ ในลองมาใหม่สิ
เอาเดี๋ยวหนูลอง ติดหน้า
แล้วกล้วยคืออะไร
เดินไม่ได้
ไม่ได้
กล้วยคืออะไร แต่พี่ดิกเดินไปได้อะถ้างั้นพี่นิกก็เดินไปก็ได้ค่ะหรือเดี๋ยวหนูรอฝั่งนี้ ระวังตัวด้วยนะ
สามีหนูไปแล้ว พี่เจอผีตัวเบ้อเร่อเลย
ค่ะ
เว้ยเว้ย
ไปไม่ได้จริงด้วยแฮะ
มันดักพี่อยู่ โอเคมันเดินช้าอยู่ ทางตัน ไม่ได้เลยสินะคะหนู ตรงนี้ทางเดิม นั่นเด้ ตรงนี้เลย โอเคพี่กดสวิตช์อะไรสักอย่างแล้วค่ะหนูพี่กำลังออกไป
ค่ะ คืออันนี้หรือเปล่าเปิดสวิตช์ไฟที่ห้องสมุดห้องสมุดหรือเปล่าคะ
ใช่เราจะไปที่ห้องสมุดกันดู
อุ้ย
นี
พี่ติ๊กตัวเล็ก่น่ารัก
ห้องสมุดเหรอ ยังไงคะ
ยังไม่ได้กดเลย
เราไปกดสวิตช์นั่นแล้ว แล้วทำยังไงต่อเนาะ หรือว่าเหลืออะไรอีก มันก็เหลือแค่ทางนั้นแหละค่ะ สวิตช์พี่กดแล้ว เข้าไม่ได้ เปิดสวิตช์ไฟห้องสมุด <laughs> หรือว่าข้างหลังนะลองย้อนไปดู ไม่มีอะไรเนี่ย สุดแล้วนี่คือลิฟต์ ที่เรามา <coughs> ลิฟต์ลงไม่ได้ค่ะ เพราะว่าข้างหลังเราไม่มีอะไรให้กลับไปแล้ว โอ้ยตาย เราต้องเข้าตรงนี้แหละ
ไปอีกรอบ
ถ้างั้นพี่อาจจะตกหล่นอะไรไปหรือเปล่านะ ชิง
แม่พี่หนูไปไม่ได้
ชิง มันไม่มีอะไรแล้วค่ะ
ถ้างั้นกดอีกรอบไหมเดี๋ยวหนูรอตรงหน้าประตูไอ้นี่
อ๋อมันอาจจะดับไปเนาะ หนูเดี๋ยวพี่กดนะคะ
อือฮึ
เป็นไงบ้าง ได้ไหมคะ
ก็ไม่เห็นเข้าได้นะ ต้องใช้อะไร ต้องมีแท่นอะไรมาไอ้นี่ปะ
เมื่อกี้มันดับแล้วเดี๋ยวพี่ไปกดใหม่ไง หนูพี่กดแล้วนะ เป็นไงคะ
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย แล้วก็เดินมาตรงนี้
พี่กำลังโดนมันตีอ่ะหนู
ตรงนี้ก็เข้าไม่ได้
เนาะพี่กำลังจะตาย
อ้าว
โอ้ไม่ละเลือดเหลือ30กว่า
ไม่ได้นะพี่กลับมาก่อน ไม่เห็นจะเข้าได้เลยค่ะ
อือหือ เลือดเหลือ32แล้ว
โอ้พี่นิกอยู่ตรงนี้เอง
ปุ่มไฟกดแล้วมันดับค่ะหนู
อืม ต้องหาอะไรมาแทนหรือเปล่า
เป็นไงหนูพี่กดไว้อยู่นี่ ตอนนี้ผีไม่มาค่ะ
เฮ้ยเปิดแล้ว
เนได้ไหมคะ
เข้าได้แล้ว
หนูลองหันมาดูซิประตูปิดไหม
ยัง
อ๋อถ้างั้นพี่ออกไปด้วย
ค่ะ
เยอะเยอะเยอะ จะต้องลากผีมาตรงนี้ก่อน
มาค่ะพี่นิกแล้วหนูรออยู่เผื่อประตูมันจะปิด
พี่กำลังออกไปค่ะ
ต้องกดย้ำๆหน่อยสินะไอ้เกมเนี้ย
บันได มีอะไรต่อในตู้อ่ะ โอ้ย
โอ้นี่ไงมีคันโยกหนูไปเปิดคันโยกไหม
นี่เนอะ อ้าวคันโยกหาย
อ้าว
กดแล้วคันโยกหายค่ะ อ๋อนี่ไง ประตูไม่ใช่
เอาไม่เอาไว้ เก็บไว้ก็ได้
ห้ามเข้า มาหนู เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว หนูเข้าไปค่ะมันไล่พี่ หนูเข้าไปค่ะมันไล่พี่
หนูเข้าไม่ได้อยู่ดี
เนอะ ถ้างั้นหนูต้องอยู่ให้มันตามหนูนะ หนูลองไปยืนให้มันไล่ดิครับ ลองเอียงซ้ายเอียงขวาดูซิว่ามันตามหนูไหม
ไม่เห็นไอ้นี่เลย
เดี๋ยวพี่มาแอบตรงนี้ก่อน เป็นไงมันตามหนูไหม
ไม่เห็นตามเลย
เนอะ
อุ้ยมันตามพี่นี้
ตอนนี้พี่อยู่ข้างใน
หนูเข้าไม่ได้อ่ะ โอ้ยพี่นี้ระวัง
เหลือหนึ่ง
ทำไมเข้าไม่ได้
ทำไมมันไม่ให้หนูเข้านะ หนูจ๋าพี่เจอสวิตช์แล้ว
ค่ะ
นี่ไงกดแล้วมีอะไรเกิดขึ้นไหมคะ
กำลังไปดูข้างนอกนะ ห้องไหนอ่ะ
ประตูนี้เปิดได้ไหม
ทางเข้า ก็ยังไม่ได้
มันมีประตูอื่น
ประตูตรงไหนเหรอ
มีประตูบานอื่นอีกไหมคะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะน่ากลัวจัง พี่นี่หนูกลัวเสียงอะไรไม่รู้ เข้าไม่ได้อ่ะ
มีประตูให้แอบ แล้วผีไปไหนเนี่ย
ตัวอะไรอ่ะ
พี่กดสวิตช์แล้วค่ะ
ไม่รู้ว่าประตูตรงไหน อุ้ยเข้าได้แล้ว เสียงอะไรอ่ะ
เสียงตัวอะไร นี่สวิตช์ดับอีกแล้ว นะพี่กดดูแล้ว หนูลองดูสิพี่ว่ามันต้องมีอะไรที่มัน
เออเนี่ยเหรอ
เปิดได้แล้วเหรอคะ
เอ้า
ไปที่หัวขบวนอ่ะไป
เฮ้ยหนูกดตรงนี้ก่อน อันนี้กดยังไงอ่ะ
หนู ผีอยู่ ผีมันอยู่กับหนูอ่ะ หนูเข้ามาสิ
หนูยังไม่ได้กดไอ้นั่นเลยอ่ะ
หนูมันมาไม่ได้หนูอ่ะเดี๋ยวพี่ขวางให้เนี่ย หนูกด save หรือยังคะ
ยังเลย
กลับมาสิหนูไปไหนนะ
ก็หนูหนีมันอยู่อ้าว โอ้เกมมันบักบักแฮะ
พี่ออกไม่ได้
ประตูเพื่อชัยชนะหลบหนี ไปได้แล้วเหรอ
ถ้างั้นหนูไปค่ะพี่ออกไม่ได้ พี่อยู่กับผีอยู่เนี่ย หนูไปสิ
ให้หนูไปประตูนี้เลยเหรอ
ค่ะ หนูก็ไปสิพี่ไปไม่ได้ เย้ เหนื่อย
โอ้
เกมมันยังมีบั๊กอยู่
อืม กดไลค์ให้
ไป พอก่อนไหมคะ พี่พอก่อนดีกว่า หาทางออก ไปบ๊ายบาย